ตอนนี้มีโปรโมชั่นแล้วนะครับ เอาอะไร <laughs> ตอนนี้มีโปรโมชั่นแล้วนะครับ
ตัวเองหล่ออยู่คนเดียวโปรโมชั่นอะไรคะ
ก็มีโปรโมชั่นในเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ เพราะตอนนี้มีแค่ถึงวันที่10เอ้ยวันที่13ถึงวันที่17ก็คือมีไม่กี่วันนะครับ
7
ก็จะได้รูปถ่ายแล้วก็พร้อมลายเซ็นของพวกเราสองคนด้วย
เหลือใกล้มากสิ
เอาทำไมอ่ะ
หนูโอ้ยหนูไม่ได้แต่งหน้าจริงๆอะ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้อยู่กับ Seasonal แล้วก็อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
น่ะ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 